พาทุกท่านมาขอพรนะคะ องค์ปู่องค์ย่านะคะ ขอพรกันได้เลยนะคะ องค์ปู่องค์ย่าที่นี่มีบารมีมากนะคะ หลายๆท่านเนี่ยนะคะ ก็ขอพรผ่านคลิปเนี่ยแหละนะคะ ที่คลิปที่พี่มิ้นทำเนี่ยแหละนะคะ ก็คืออธิษฐานจิตนะว่าถ้าลูกมีบุญวาสนากับญาณบารมีของปู่ของย่าที่บ้านพี่มิ้นนะคะ ก็ขอให้หนูสมหวัง ถ้าหนูสมหวังแล้วหนูก็จะมาบูชานะคะ เครื่องรางวัตถุมงคลที่พี่มิ้นให้บูชาอยู่นะคะ จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ หลายท่านก็สำเร็จกันนะคะ โดยเฉพาะเนี่ยตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้วมาเนี่ยนะคะ หลายๆท่านก็คือ จะ มีแบบผู้บูชาหน้าใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ก็อธิษฐานกันผ่านคลิปพี่มินเนี่ยแหละนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสำเร็จสมหวังอย่างที่ตั้งใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภทางใด แต่วงเล็บไว้นะคะ ว่าขอให้ไม่เป็นทุกขลาภนะคะ ลาภนี้ได้มาก็ขออย่าให้มันเป็น มาพร้อมกับความทุกข์หรือความเสียหายในทรัพย์สินหรือบุคคลหรือ สิ่งมีชีวิตอันเป็นที่รักหรืออะไรต่างๆนานานะคะ อย่าให้ต้องแลกอะนะคะ ถ้าต้องแลกแบบนั้น ถ้าได้ลาภมาแบบนั้น ขอไม่รับดีกว่านะคะ ขอองค์ปู่องค์ย่านะคะ สแกนให้ทีละกันนะคะ สแกนให้ทีละกัน หากหนูมีนะ หากหนูบุญของหนูที่หนูทำ ถ้าเกิดมัน มีความพร้อมที่จะส่งผลแล้วนะคะ ก็หนูก็ขอเชื่อมกับบารมีองค์ปู่องค์ย่าที่แผ่นะคะ พลังงานมาช่วยเหลือลูกหลานนะคะ ที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะ องค์ปู่องค์ย่าเนี่ย ถ้าท่านทำได้อะท่านอยากช่วยทุกคนนั่นแหละนะคะ แต่กรรมของทุกคนอ่ะมันไม่เท่ากันนะคะ แล้วทีนี้ก็ เขาเรียกว่าวาระของกรรมดีอ่ะนะคะ กรรมดีอ่ะมันจะกรรมดีของพวกเราเนี่ยนะคะ มันจะเปิดโอกาสให้ได้รับความช่วยเหลือจากญาณบารมีของเทพอะไรเงี้ย มันก็เปิดไม่พร้อมกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ มันจะสมหวังพร้อมกัน มันเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ว่านะคะ เราก็ต้องเผื่อเอาไว้ อ้าว ก็เผื่อว่าบุญของเรามันได้โอกาสส่งผลแล้วนี่นา แล้วมันจะเป็นอะไรนะคะ ที่เราจะขอเชื่อมบารมีนะคะ อัปเกรดอะนะคะ อัปเกรดบุญเราให้เชื่อมโยงกับพลังของท่านๆนะคะ เผื่อความสมหวังนะ เหมือนกับของเราเนี่ย บางทีมันอาจจะเกือบละนะคะ เกือบเต็มละนะคะ บวกพลังของปู่ของย่าไปหน่อย โอ้โห เต็มนะคะ ดลบันดาลนะคะ เป็นสินทรัพย์ เป็นโชคลาภอะไรขึ้นมานะคะ มันก็นะคะ เผื่อเอาไว้ได้นะคะ เป็นโอกาสนะคะ เปิดโอกาสให้กับตนเองได้นะคะ ก็ขอให้นะคะ บารมีของปู่ของย่านะคะ สถานที่นี้ชื่อวังเพชรเกล็ดแก้วพรหมประกายโลกนะคะ องค์ปู่องค์ย่าคือพ่อปู่ศรีสุโธ แล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมานะคะ รวมถึงองค์นะคะ เสนาบดีทั้ง 36 พระองค์นะคะ สี่เสาเบืองบาดาลนะคะ บันดาลทรัพย์นะคะ ก็ขอให้นะคะ ทุกๆพระองค์ช่วยเหลือลูกหลานที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ อธิษฐานอะไรก็ขอให้สมหวังดังใจ แต่ขอให้เป็นการอธิษฐานที่ชอบประกอบด้วยธรรมนะคะ แล้วก็ ถ้าอธิษฐานสำเร็จแล้วนะคะ อันนี้แบบเป็นวิธีเนาะวิธีที่ พี่มิ้นแนะนำนะคะ เพราะว่าแนะนำตามสถิติที่คนมาอธิษฐานก็คือ ถ้าอธิษฐานสำเร็จสมหวังก็ให้กลับมาบูชานะคะ วัตถุมงคลเครื่องรางของปู่ของย่านะคะ ที่พี่มินให้บูชาอยู่นี่แบบนี้นะคะ บูชากันได้เลยนะคะ อันนี้แหวนผูกดวงหัวใจเศรษฐีนะคะ ก็ บูชาได้ที่เพจบ้านฟ้านะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วรูปโปรไฟล์เป็นรูปอัญมณีค่ะ